เขาหาวิธีการว่าแล้วเราจะจัดการกับขยะเหล่านั้นได้ยังไง ถ้าขยะนั้นมันยังใช้ได้อยู่อ่ะ คือนิยามของคำว่าขยะเนี่ยมันก็ตีความได้หลากหลายเนาะ บางทีมันเป็นสิ่งของที่ เน่าเสียจริงๆ ใช้ประโยชน์ไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็เป็นขยะ หรือเป็นสิ่งของที่ ไม่มีใครต้องการ แต่มันยังใช้ได้อยู่ หรือมันอาจจะเป็นของที่ เสียแล้ว หรือมันอาจจะเป็นของที่ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าไม่เอาแล้ว เช่นขยะอาหารเป็นต้น ขยะอาหารบางทีมันก็เป็นของที่มันเน่าเสียจริงๆ กินไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็มี แต่บางอย่างมันอาจจะเป็นของที่ แค่ กำลังจะหมดอายุในวันพรุ่งนี้ ฉันก็เห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ เขาจะเอาของมามาเลหลักเขาเรียกอะไร เอาของมาลดราคา ซึ่งพอเราดูวันหมดอายุเนี่ย อีกประมาณวันพรุ่งนี้มันจะหมดอายุ แปลว่ามันยังกินได้ แต่เขาเอามาลดราคาแล้ว แต่ว่าหลายหลายหลายที่คือถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้จะหมดอายุเนี่ยเขาทิ้งเลยนะคะ มันก็จะกลายเป็นขยะอาหารเนาะ แล้วก็บางอันก็จะแบบมีตำหนินิดๆหน่อยๆ ไม่สวย มีรอย มีมีช้ำ มีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเป็นธรรมดาของพวกพืชผักผลไม้ ก็จะทิ้ง สิ่งเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์ เพราะว่ามันถูกทิ้งแต่มันยังกินได้ มันก็เลยเกิดไอเดียของคนที่เล็งเห็นถึงปัญหาขยะอาหารเหล่านี้ที่มีปริมาณมากมายมหาศาลต่อวันค่ะ ก็เลยหาวิธีการในการแก้ไข ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เขามีไอเดียที่ชื่อว่า Instock นะคะ ไอเดียนี้มันเกิดจากการที่เจ้าของไอเดียนี้เขาเป็นผู้จัดการซูเปอร์มาร์เก็ต แห่งหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นมะม่วงที่มันสุกจนเกินไป หรือขนมปังที่หมดอายุแล้วหนึ่งวัน เอาจริงๆขนมปังที่หมดอายุแล้วเนี่ย มันยังกินได้อยู่มะสักสักวันหนึ่งก็ได้ หรือว่าบางคนก็เอาไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซเนี่ยยังเอาออกมากินได้อยู่ แต่ว่าในความรู้สึกของเราก็คือว่าเราก็ต้องดูตามมันหมดอายุใช่ไหมถ้ามันหมดอายุปุ๊บแปลว่าอืม ไม่เสี่ยงกินดีกว่ากลัวราอย่างเงี้ยนะ หรือว่าบางทีแบบมะเขือเทศที่มีตำหนิแค่จุดเดียวแล้วก็อาหารสดอื่นๆที่มันกลายเป็นขยะกองพะเนินเทินทึกในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะคะเขาเล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วก็รู้สึกว่าหงุดหงิดอะอยากจะจัดการทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงได้มั่งบ้างไหมนะกับของพวกนี้ที่จริงๆแล้วมันยังกินได้อยู่ ก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มตั้ง Instock ร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารซึ่งปรุงจากอาหารเหลือทิ้งจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาทำงานอยู่เนี่ยแหละค่ะ โดยหนึ่งในสามของอาหารทั้งหมดจะถูกทิ้งให้เป็นขยะเศษอาหาร แล้วก็ไปอยู่ในหลุมฝังกลบ มีอาหารสดที่ถูกทิ้งมากมายนะคะ เขาก็เลยบอกว่าใช้วิธีการว่าเอาล่ะ อาหารที่มักถูกทิ้งไป เพราะว่ามันไม่สวยหรือว่าไม่ได้คุณภาพ แต่มันยังกินได้ เขาจึงเลยจึงเขาก็เลยเอา สิ่งของเหล่านี้เอามาเป็นทำเป็นอาหารให้คนได้รับประทานกัน ซึ่งสามารถจะลดปริมาณขยะอาหารได้แล้วเกือบเกือบ เก้าแสน กิโลกรัมด้วยกันค่ะ ลดไปได้เยอะมากเลยนะคะ โดย Instock นั้นจะไปรับอาหารเหลือทิ้งจากหลายพื้นที่ค่ะ และก็เอากลับมาที่ครัวของพวกเขาก่อนเที่ยงของทุกวัน ซึ่งเชฟของร้านก็จะสำรวจว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาคิดเมนูนะคะว่าอันนี้ทำอะไรดี เอ่อ เอาไปทำเมนูอันนั้นเมนูนี้ดีกว่า ในปี สองพันสิบสี่ Instock กลายมาเป็นร้านอาหารที่ชื่อดังในอัมสเตอร์ดัมค่ะ และก็ยังขยายสาขาไปอีกถึง สอง เมืองในเนเธอร์แลนด์ รวมถึงเปิดร้านขายของออนไลน์ ที่ขายพวกอาหารเหลือทิ้งด้วยนะคะ พร้อมกับมีการจัดทำโครงการอาหารเหลือทิ้งในโรงเรียนต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้ตระหนักว่าอาหารเนี่ยมาจากไหน ทำไมอาหารเหลือทิ้งจึงเป็นสิ่งที่ไม่ดี และทุกคนควรจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรบ้างนะคะ นี่เป็นไอเดียดีๆ ที่ตอนนี้ฉันเห็นใน ในออนไลน์ Facebook อ่ะ เริ่มมีแล้วนะ เริ่มมีร้านที่เขาขายพวกพืชผัก ผลไม้ออนไลน์อ่ะ แล้วเขาก็ทำ ทำแคมเปญเชิญชวนแบบนี้ เขาเขาบอกว่าพืชผักหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะมีมีจุดดำๆหรือว่ามีรูมีอะไรนิดๆหน่อยๆแต่มันยังกินได้อะแล้วเขาก็แต่ว่าเวลาที่เอามาขายมันจะถูกคัดออกไงคะเพราะว่ามันไม่สวยแต่มันกินได้ เขาก็เลยเอาไอ้พืชผักต่างๆเหล่านี้เอามาขายในออนไลน์ฉันก็เห็นแคมเปญนี้เห็นโครงการนี้เห็นเพจนี้ขายผักผลไม้แบบนี้ในในโซในโซเชียลมีเดียแล้วด้วยในประเทศไทยเนี่ยนะคะ